สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง Channel พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชม ตลาด อิสรภาพนะ ก็คือ ย่านเนี้ยมันเป็นย่าน ขายของ เยอะมากเลยในช่วง กลางวันมาถึงช่วงเย็นนะ ที่เนี่ยก็จะมี ของขายเยอะเลย นะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมา รีวิวเนาะ เพราะว่า เผื่อท่านใด แวะมาทางนี้ก็จะได้มา เที่ยวเนาะ เพราะว่า มันเป็นตลาด แบบ คับคั่งนะครับมีคนมาขายของเนาะมีคนมา จัดวางสินค้านะในซอยก็มีนะท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมรีวิวด้าน นอกแล้วกันเนาะก็จะมีขนมมีของขายทั่วไปเลยท่านผู้ชม นะครับก็จะมี เสื้อผ้านะครับมีทั้งจิวเวลรี่ของกิน เนาะ นะครับก็จะมีของกินของใช้นะครับ เยอะเลยย่านนี้เนาะ ครับ ก็ ท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมาได้นะครับมีทั้งของสดของใช้ทั่วไปเนาะ มีนะครับย่านนี้ก็คือตลาดอิสรภาพท่านผู้ชมนะครับก็คือเลย วงเวียนใหญ่มานิดนึง นะครับตรงถนนอิสรภาพเลยครับก็จะมี ของกินเยอะ นะครับ มีของกินของใช้เนาะ เยอะเลยตอนนี้ก็กำลังคับคั่งเลยกำลังตั้ง กันก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับกำลังตั้งกันก็มีนะครับเยอะเลย นะครับ มีทั้งของสดนะครับของ แห้ง นะครับมะม่วงก็มี นะท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเยอะเลย นะท่านผู้ชม นะครับ เยอะเลยนะครับมีของกินเยอะนะท่านผู้ชมนะครับ มีทั้งทุเรียนก็มีนะ ท่านผู้ชมนะครับ แวะมาได้เนาะ นะครับราคาก็ไม่แพงนะท่านผู้ชม นะครับ ขออนุญาตรีวิวนะครับ ครับ ก็ มีเยอะเลยท่านผู้ชมนะครับย่านนี้ถนนอิสรภาพ เนาะอันนี้ก็จะเป็นซอยในซอยก็จะมีนะท่านผู้ชมนะ นี่ นะครับ ก็ช่วงกลางวัน ถึงตอนเย็นน่ะก็จะเยอะท่านผู้ชม นะครับเพราะว่า ก็เส้นนี้มันจะเป็นพวก บริษัทพวกคนงานอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกบริษัทก็จะมีมาซื้อนะก็มีราคาบอกที่ชัดเจนนะท่านผู้ชมนะ ครับของใช้ก็มีท่านผู้ชม นะครับของกินก็เยอะนะครับ เยอะเลยเนาะ ก็ แวะมาได้ชมได้นะครับดอกไม้ก็มีเหมือนกัน นะครับดอกไม้ก็มีเนาะ ก็เยอะ นะครับ ก็เยอะเลยย่านนี้ นะครับ แล้วก็ถนนมิตร ถนนอิสรภาพนะท่านผู้ชม นะครับเยอะของกินนะครับ เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีสลัดก็มีเนาะนี่สลัดสะอาดนะท่านผู้ชมนะครับ สะอาด นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดแวะผ่านมาทางนี้ก็ มา เที่ยวชมแวะซื้อจับจ่ายได้นะท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าเยอะ เพราะว่าย่านนี้มัน จะมีคนเดิน เยอะเลยนะครับเพราะว่าพวกพนักงานพวก บริษัทเนี่ยก็จะ มาซื้อ หาซื้อจับจ่ายเยอะนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ข้าวโพดก็มี ครับน่ากินกำลังร้อนๆเลยท่านผู้ชมนะครับแวะมาได้นะครับที่ถนนอิสรภาพ เนาะครับ ก็อยู่แถวนี้มันก็จะใกล้บิ๊กซีนะท่านผู้ชมนะครับ แวะมาได้เลยนะครับของกิน ของใช้เยอะเลยนะครับ ย่านนี้ นะครับพอดีผมผ่านมาก็เลย รีวิว ให้เพื่อนๆได้ ดูนะเพราะว่า มีของกินเยอะของใช้ก็มีนะครับเสื้อผ้าก็มีของกินแต่ส่วนมากจะเป็นของกินนะท่านผู้ชม นะครับของกินนะทั้ง ของกินส่วนมากก็จะสำเร็จเลยนะครับพวกขนมพวก กับข้าวอย่างเงี้ยครับกล้วยปิ้งอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชม นะเนี่ยอันนี้กล้วยปิ้งเหมือนกล้วยปิ้งอย่างเงี้ยนะ เยอะเลยนะน่ากินสะอาดนะครับท่านผู้ชม นะครับ ครับก็จะมีเนี่ยพวกของกินสำเร็จเลยอย่างเงี้ยเสื้อผ้าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะอย่างเงี้ย ก็จะมีย่านเนี้ยจะเยอะเลยท่านผู้ชมนะครับถนนอิสรภาพเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมานะ เคสโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับเยอะเลย นี่ นะครับ ท่านผู้ชม แล้วก็ราคาไม่แพงนะท่านผู้ชม นะครับ นี่10 บาทห่อละ10 บาทนะท่านผู้ชม เนาะ อันนี้ก็จะมีแบบนั่งกินร้านส้มตำนั่งกิน นะครับร้านส้มตำนั่งกินนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ หลากหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็น ตลาดที่คน เข้ามาจับซื้อ ใช้สอยเนาะเยอะ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าก็จะเป็นบิ๊กซี ตรงนี้ เนาะ ท่านผู้ชม ครับ ก็ถือว่า คนก็จะมาจะซื้อจะสอย ครับ เยอะ นะท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่า มีของกินของใช้เยอะเลยนะครับ คือท่านผู้ชมมาก็ สามารถซื้อแล้วราคาก็ไม่แพง นะครับราคาไม่แพง นะครับ ครับ ก็ มีให้ซื้อหาเยอะนะครับ นะท่านผู้ชม ครับ ก็ถือว่า เป็นย่านที่คนมาเดินซื้อหาเยอะ นะครับ ท่านผู้ชม ครับ นี่เหมือนยำปูม้าด้านหน้าเนาะนี่ของกินก็จะมีราคา บอกชัดเจนนะครับไม่แพงของดีเนาะ น่ากินน่าใช้ นะครับ ครับ ถือว่า ของกินเยอะเลยนะครับ นี่เนาะ นะครับ นี่ยำปูม้าส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ